ฮัลโหลสวัสดีครับผมนายเหลี่ยมของช่องเหลี่ยมนะครับวันนี้เรามาสอนเล่นกันดีกว่าครับผมอันดับแรกเราเริ่มเริ่มเริ่มมานะแล้วก็มาคุยกับคนนี้ก่อนเลยนะคุยเสร็จปุ๊บ วันนี้ก็จะให้เราไปคุยกับอ่าชูชินมาร์คสีทองนะเราไปคุยให้ครบหกคนนะมันจะอยู่ที่นี่เป็นหัวหน้าหน่วยนะพอเราคุยเสร็จปุ๊บเรามาคุยกับเขาต่อเขาจะให้เราเปิดกระเป๋าแล้วกดตัว N นะเปิดโทรศัพท์นะแล้วกดตรงนี้นะเสร็จปุ๊บอ่าพอเรากดปุ๊บแล้วก็เสร็จนะแล้วก็มาคุยกับเขาต่อนะพอเขาต่อปุ๊บเขาจะให้เราเลือกอาวุธนะครับนี่อาวุธตรงนี้ อันนี้เป็นฝั่งมนุษย์นะครับที่ผมเล่นแล้วมันก็ให้เลือกมนุษย์ชุบๆเราก็เลือกไปนะเป็นมีดแล้วกันเสร็จปุ๊บเราก็ไปคุยกับเขาต่อคุยกับเขาต่อใช่ไหมครับเขาก็จะเหมือนว่าจะให้เราเลือกหน่วยนะครับผมซึ่งผมแนะนำนะหน่วยที่เล่นง่ายสุดตอนตอนนี้ก็คือเล่นง่ายคือภารกิจเริ่มต้นนะครับผม ก็คือหน่วยห้าเรามาคือหน่วยสอง แล้วก็หน่วยหนึ่งนะครับผมนี่คือที่ผมคิดว่าง่ายสุดนะครับผมส่วนหน่วยสี่หน่วยสามหน่วยหกเนี่ย ก็มันต้องไปฆ่าคนนะครับมันค่อนข้างยากนะสำหรับใครที่แบบค่อนข้างเก่งก็เอาเลยครับผมอยู่หน่วยนั้นเลยนะฮะพอเราคุยเสร็จปุ๊บเราเลือกหน่วยเสร็จปุ๊บหน่วยก็จะให้ภารกิจเรานะฮะให้เราไปทำการออกไปข้างนอกแล้วไปผจญภัยนะครับ ก็จะบอกให้เราทำอะไรบ้างนะสมมติถ้าคุณเลือกหน่วยห้าคุณจะง่ายหน่อยคุณก็แค่ นี่ครับผมทำภารกิจออกมาก็คือไป ไปที่ลิฟต์แล้วก็ไปที่ชั้นศูนย์นะ อ่ะแค่นั้นแหละแล้วก็ไปที่ตลาดมืดไปซื้อชิ้นส่วนหนึ่งชิ้นส่วนนะนี่คือถ้าคุณอยู่หน่วยห้านะ พอคุณอยู่หน่วยห้าปุ๊บโคเสร็จละพอคุณเสร็จแล้วคุณต้องทำไงต่อคุณก็ต้องมาทำภารกิจของหน่วยอื่นต่อนะครับไม่ใช่ว่าเราทำภารกิจแค่หน่วยตัวเองนะเราก็มาทำภารกิจอ่ะผมอยากเห็นผมจะทำภารกิจต่อไปคือหน่วยหนึ่งแล้วกันพอเราทำเสร็จปุ๊บอ่ะเราเสร็จปุ๊บ rank ผม up ละ ก็คือก่อนที่เราจะ rank up เนี่ยมันจะดูกันที่อ่ะตรงนี้ครับผมให้เราเลื่อนมานะครับปุ๊บอ่ะมันจะเป็นเหมือน เลื่อยยนต์นะให้เรากดเลื่อนมาแล้วคลิกดูมันมันจะมีภารกิจบอก อ่าภารกิจเริ่มต้นเลยนะที่มันจะก่อนที่เราจะ rank up ก็คือการทำภารกิจของหัวหน้าหน่วยให้ครบสองหัวหน้าหน่วยนะฮะถึงจะ rank up นะครับผม อ่าอันนี้ผมก็ rank up แล้วนะเป็น junior นะครับผมแล้วก็ถ้าเราอยาก ฟาร์มเวลนะพอเราถ้าเราทำภารกิจแล้วแต่เรายัง rank ไม่ up อ่ะเพียงเพราะว่าเราเลเวลไม่พอเราสามารถไปก่อกวนคนได้นะในการกดอย่างเงี้ยอ่าเลือกเรื่องที่เราจะไปก่อกวนมันจะมีอันไหนมันจะมีบางอันที่ก่อกวนได้นะฮะแล้วก็หรือว่าเราไม่อยากเราจะสงบสุขนะผมเราก็เลือกตรงนี้ภารกิจนะฮะแล้วก็เลือกเลยทำความสะอาดนะฮะอ่ายึดจุดนะฮะหรือว่าไปที่ไปเคลียร์พวกสถานที่ให้มันสะอาดอะไรแบบนี้ ผมก็นะครับเลือกไหนก็ได้แล้วแต่คุณนะครับผมอยากได้อะไรอันนี้ก็คือข้อเสียนะครับมีทั้งข้อเสีย บัตรหลัดอะไรเนี่ยไม่มีใครก็ผมก็อ่านไม่ออกหรอกแต่ว่ามันก็คือข้อเสียนะผมอ่านผมทำให้ดูนะอันนี้คือผมจะไม่ให้มันโชว์ patch แล้วก็อันนี้อันนี้คือวิธีการได้เงินเยอะสุดนะมันให้เงินเยอะภารกิจนะอันนี้คือมันจะไม่ขึ้นโลโล location ให้ผมนะผมเอาเอาข้อเสียนั้นมานะ เอ้ย ว่าตายเดี๋ยวทุกคน